ลงทุกวัน ผมลงทุกวัน
วิมานใดก็ตามขอได้โปรดทราบด้วยว่าขณะนี้บุตรธิดาหลานญาติสนิทมิตรสหายที่ท่านรักและรักท่านได้มาพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้เพื่อรอฌาปนกิจศพของท่าน คุณพ่อเนินพุ่มโสภา ท่านเกิดเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเดิมทีท่าน เกิดที่ตำบล ห้วยคันแหลมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง เป็นบุตรชายคนที่หกในพี่น้องหกคนของคุณพ่อโพคุณแม่ผูพุ่มโสภา หนึ่งท่านผู้ใหญ่นัดซึ่งเสียชีวิตแล้วสอง นายสนิทซึ่งเสียชีวิตแล้ว สามผู้ใหญ่พิก ซึ่งเสียชีวิตแล้ว ห้าสี่นายพลัด ซึ่งเสียชีวิตแล้วหกขออภัยครับห้าท่านผู้ใหญ่ดำเนินพุ่มโสภาและหก พ่อเนินพุ่มโสภาผู้วายชน พ่อเนินพุ่มโสภาสมรสกับคุณแม่สายใจผลขวัญท่านได้มีพยานรักด้วยกันทั้งหมดห้าท่าน หนึ่ง นางศรีนวลพุ่มโสภามีธิดาหนึ่งคน สอง นายอเนกพุ่มโสภามีบุตรชายสองคน สาม นายอนันต์พุ่มโสภา สี่ นางสาววิไลลักษณ์พุ่มโสภา มีบุตรชายสองคน ห้า นายอาคมพุ่มโสภา เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่นั้นคุณพ่อเนินพุ่มโสภาได้ปฏิบัติตนเป็นพ่อที่ดี ของครอบครัวเป็นสามีที่ดีของภรรยา อบรมสั่งสอนดูแลลูกๆให้การศึกษาลูกๆให้ความสำเร็จแก่ชีวิตของลูกๆอบรมสั่งสอนให้ลูกๆเป็นคนดีของสังคม ปกป้องสถาบันรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ดีๆแก่ลูกๆและให้ความเอื้ออาทรต่อญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดตลอดมา บั้นปลายชีวิตของคุณพ่อเนินพุ่มโสภานั้นหลังจากท่านเกษียณการทำงานจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยท่านได้ใช้ชีวิตบั้นปลายของผู้สูงอายุ อยู่ที่ซอยนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครเรื่อยมาจนกระทั่งท่านเริ่มมีอายุมากขึ้นก็เป็นธรรมดาของผู้สูงอายุ ท่านก็ป่วยด้วยโรคชราลูกๆก็ได้รักษาพาไปรักษาตัวณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เรื่อยๆมา และแล้วคุณพ่อเนินพุ่มโสภา ท่านก็หนีไม่พ้นสัจธรรมของมนุษย์สัจธรรมของชีวิต สิ่งที่มีชีวิตบนโลกใบนี้หรือที่เรียกว่ามนุษย์ ล้วนแล้วเกิดแก่เจ็บตายทุกรูปทุกนามคุณพ่อเนินพุ่มโสภาท่านได้จากครอบครัวอันเป็นที่รักอย่างสงบด้วยโรคชราณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในวันที่สี่มกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สิริอายุของคุณพ่อเนินพุ่มโสภาได้แปดสิบแปดปี เรียนด้วยความเคารพ มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ขออภัยในภาษาพูดนะครับ มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ เมื่อตายแล้วร่างกายสังขารนั้นๆก็ต้องนำไปฝังดินหรือเผาไหม้ไป คงจะเหลือแต่คุณงามความดี ที่สร้างที่สะสมที่สละไว้ครั้งเมื่อมีชีวิตอยู่ คุณงามความดีนั้นๆก็จะจารึกอยู่ในดวงใจของคนในครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนเพื่อนก็จะจำแต่สิ่งที่ดีงามของผู้วายชน ดังพุทธภาษิต ที่กล่าวไว้ว่าพุทธสุภกาสร อีกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางไว้ มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกรา เรียนด้วยความเคารพ อันงัวควายนั้น เมื่อเขาตายแล้ว เขายังมีงามีเขา มีหนังประดับไว้ข้างฝา แต่มนุษย์นั้นไซเมื่อตายแล้วร่างกายสังขารนั้นๆก็ต้องเน่าไปตามกาลเวลา คงจะเหลือแต่คุณงามความดีที่สร้างที่สะสมที่สละไว้ครั้งเมื่อมีชีวิตอยู่คุณงามความดีนั้นก็จะเป็นตัวแทนเมื่อละจากโลกนี้แล ด้วยความเคารพจากใจจริงขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณ ครับถ้ายังไม่มีดอกไม้จันทร์ขอความกรุณาช่วยหยิบด้วยนะครับและลงบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับลงบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับเพื่อรับของชำร่วยรับความขอบคุณจากคณะเจ้าภาพนะครับ ขอเชิญทุกทุกท่านครับ ถ้ามีแมสก็สวมแมสด้วยนะครับรักษาระยะห่างนิดนึงนะครับไม่ต้องแออัดขึ้นไปขอบคุณครับเพื่อเป็นการรณรงค์ร่วมมือร่วมใจกันนะครับร่วมมือร่วมใจกันต่อต้านโควิด สิบเก้า ให้ไปปราศจากสังคมไทยของเรานะครับขอบคุณทุกๆท่านครับขอบคุณครับและก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกอสมทุกๆท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมด้วยช่วยกันเป็นหน้าที่เป็นภารกิจนะครับก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเพลง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอความกรุณาลงบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับลงบันไดด้านหน้าด้านเดียวเพื่อรับของชำร่วยรับความขอบคุณจากคณะเจ้าภาพนะครับ และในนามคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับแต่ท่านผู้อำนวยการท่าเรือกรุงเทพท่านผอ.บัณฑิตสาครวิศวะที่ท่านสละเวลามาในครั้งนี้นะครับลูกๆต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ และในนามคณะเจ้าภาพบุตรธิดา นำโดยคุณพี่ศรีนวลคุณพี่อเนกคุณพี่อนันต์นางสาววิไลลักษณ์และคุณพี่อาคมพุ่มโสภาบุตรธิดาของคุณพ่อต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ทุกทุกท่านสละเวลามาในครั้งนี้นะครับจากใจจริงของครอบครัวเจ้าภาพทุกทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกทุกท่านเดินทางสวัสดีมีชัยไปกับทุกทุกท่านนะครับ และขอเรียนให้ทราบสำหรับหีบทองของคุณพ่อ เนินพุ่มโสภานั้นหลังจากทำพิธีเผาหลอกเสร็จแล้วก็จะนำเข้าเตาเผาเผาจริงเลยนะครับฉะนั้นเพื่อนสนิทมิตรสหายของลูกๆที่มีเวลารอประชุมเพลิงจริงโปรดรอสักครู่หนึ่งนะครับโปรดรอสักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ และก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกอสมทุกๆท่านนะครับที่ท่านสละเวลามาในครั้งนี้ทุกๆท่านก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกๆท่านนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกๆท่านครับ และขอเชิญนะครับทางบุตรธิดาก็ได้ครับใครคนหนึ่งขึ้นไปประเคนดอกไม้พระคุณเจ้าที่อยู่ด้านบนชานสถานด้วยครับใครก็ได้ครับที่ว่างขอเชิญครับ ขึ้นไปประเคนดอกไม้พระคุณเจ้าที่อยู่ด้านบนด้วยครับ และน้องสามเณรเตรียมโปรยทาน อ่าเตรียมโปรยทานนะครับให้ท่านผู้มีเกียรติลงหมดก่อนแล้วค่อยโปรยครับขอบคุณ
ไม่ส่งเลยมา อ๋อ แรก โอ้ยนี่ดีกว่าแรก
แต่โดนต้องจับ ที่โรงเรียน
รอแดง
รอจ้ะ รอจ้ะ เออ
ในนามคณะเจ้าภาพนะครับบุตรธิดาของคุณพ่อเนินประกอบไปด้วยคุณพี่ศรีนวลคุณพี่อเนกคุณพี่อนันต์นางสาววิไลลักษณ์และคุณพี่อาคมพุ่มโสภาสุทธิดาต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ทุกทุกท่านสละเวลามาในครั้งนี้นะครับจากใจจริงของครอบครัวเจ้าภาพทุกทุกท่านนะครับและก็ขอให้แขกท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเดินทางสวัสดีมีชัยไปกับทุกทุกท่านนะครับ